แล้วเราเคยหาเงินได้อยู่ดีๆเราต้องมานอนเป็นผักเป็นปลาให้คนอื่นเขาหาอย่างเงี้ยพี่ ถ้าวันนั้นเขาแค่คุยอ่ะมันก็จะไม่เกิดอะไรขึ้นแบบนี้ไงพี่แต่เขาไม่คุยอ่ะ เขามาถึงเขาซัดซัดซัดอย่างเดียวอ่ะแต่เขาไม่ฟังเสียงคนอื่นอ่ะ ถามว่าคนอื่นเขาต้องมาเดือดร้อนเพราะอะไรอ่ะ อะไรที่มันเสียไปแล้วใช่ไหมล่ะมันก็ไม่มีทางเหมือนเดิมอยู่แล้ว อันนี้มันลูกกระตาอะพี่ถ้าถ้าวันนั้นอะ พลาดนิดเดียวคือบอดเลยนะ แต่เอาจริงๆนะ ก็อยากให้เขามาเป็นแบบนี้ไงเขาจะได้รู้ไง ว่ามันเป็นยังไง ก็คือเลิกจากขายของก็ประมาณน่าจะไปถึงร้านประมาณห้าทุ่มเกือบเที่ยงคืนประมาณนี้ก็นั่งสั่งกับข้าวกินกันปกติแล้วทีนี้ก็เลยบอกเอ้ยเอ้ยเอาดื่มซะหน่อยอะไรเงี้ยก็เลยสั่งมากลมนึงแต่ว่าตัวเนี้ยไม่ค่อยกินอยู่แล้วพอขับรถก็เลย
ห้า ห้าทุ่ม เจ๊กิน
ให้เจ๊ที่เป็นกระเทยอ่ะกินแต่ว่าให้กินเป็นแบบเพียวอะนะแล้วก็มอมเขาอะไรเงี้ยเขาก็ให้เขาเต้นเพราะเราชอบแบบสนุกอะไรเงี้ยแล้วทีนี้โต๊ะข้างๆอ่ะเขาก็เป็นผู้ชายแบบเยอะหลายคนแต่มีผู้หญิงประมาณสองคนหรือสามคนเนี่ยไม่แน่ใจก็คือแบบเขาก็ผู้หญิงโต๊ะเขาอ่ะน่าจะเมามากแล้วก็แบบเหมือนไปหลายโต๊ะอย่างเงี้ยแต่ไม่ไม่รู้ว่าเขารู้จักกันหรือเปล่าแล้วก็เห็นไปมีกอดคอกับโต๊ะข้างๆอะไรเงี้ยแล้วผู้ชายเขาก็จับอุ้มออกมาอะไรเงี้ยเราก็เลยเห็นท่าไม่ค่อยดีก็เลยบอกว่าพี่ พี อาร์ มานั่งเป็นเพื่อนเจ๊เขาหน่อยเพราะว่าเราเรากลัวมีปัญหาก็คือเห็นเขาผู้ชายหลายคนไงก็เลยบอกเขาว่าเออมานั่งเป็นเพื่อนหน่อยเพราะกลัวโต๊ะข้างๆเขาจะมาหาเรื่องไอเราก็เต้นแล้วก็ขอเพลงขอเพลง ของอิงฟ้านะที่กำลังดังเออเราก็ให้ทิปดีเจไปพอเขาเปิดเราก็แบบว่าดีใจอะไรอย่างเงี้ยแบบเออเขาเปิดแล้วก็แบบกรีดการ์ดโหแล้วก็เลยบอกว่าเจ๊เต้นเลยเจ๊ลุกขึ้นเต้นเลยอะไรเงี้ยอ่า
แต่มันก็อยู่กับโต๊ะไงคือไม่ได้ไปไหน
ใช่ก็คือเต้นอยู่ในบริเวณโต๊ะก็ เจ๊เขาจะอยู่ฝั่งนี้เราจะอยู่ฝั่งนี้ก็คือเต้นกันก็เต้นเนี่ย
อยู่ในโต๊ะ
เหมือนเรายืนก็เต้นแค่ตรงที่เรานั่งนั่นแหละแต่ก็มีกรีดการ์ดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะมีช่วงหนึ่งที่แบบว่าเราก็ยกมือแล้วเราก็เต้นเต้นแล้วเราก็เฮ้เฮ้อะไรประมาณเนี้ยอ่ะ แล้วก็ได้ยินแบบโต๊ะข้างๆเขาก็เฮ้เฮ้ตอบอะไรเงี้ยแต่เราก็ไม่ได้คิดว่ามันจะมีอะไรไงแล้วเขาก็สักพักหนึ่งเขาก็พากันกลับไป
กลุ่มใหญ่กลับไปก่อน
ใช่กลุ่มใหญ่กลับไปก่อนแล้วไอ้เราก็คิดว่ามันไม่มีอะไรเขาก็กลับมาสั่งเบียร์ขวดนึง
แต่ พอไปถึงหน้าไปนั่งหน้าเวทีใช่ไหมก็หนูกำลังสั่งเหล้ามาอีกหนึ่งกลมแต่คือยังไม่ได้กินเลยคนที่เป็นผู้ชายที่ว่าทำร้ายเขาก็มานั่งตรงหน้าประตูหน้าประตูนี่คือเขารอให้กาดที่ร้านกลับก่อนแล้วเขาก็เลยเดินมาเรียกคนนี้ว่ามานี่หน่อยมีอะไรจะคุยด้วย
อืม
แล้วเขาก็มาเกาะคอเกาะคอเสร็จปุ๊บก็คือลากออกไปหน้าร้านเอาไงดีอะเขาลากไปหน้าร้านเสร็จปุ๊บเขาไม่พูดอะไรเลยนะเขาตีมาจากข้างหลัง ก็คือตรงนี้ ตีปุ๊บคนนี้ร่วงลงไปร่วงลงไปเสร็จปุ๊บเขาเตะสองครั้งก็คือเบ้าตาตรงนี้หักหนูเป็นคนไปผลักเขานะเขาก็ไม่ออกหนูก็บอกว่าเขาเป็นผู้หญิงเขาก็ไม่ฟัง
แต่เขาก็ไม่ฟัง เนี่ยแฟนวิ่งไปห้าม
หนูก็วิ่งไปผลักเขาออกเขาก็ไม่ออกนะเขายืนยันที่
ดีเขาไม่โดนไปด้วย
เขายืนยันที่เขาจะทำต่อ
<laughs> แต่เราไม่ได้คิดว่าเขาจะทำเราไง อ่า เพราะเขาไม่เขาไม่ได้พูดอะไรเลยเขาใส่เลยตามคลิปเลยพี่
เขาไม่พูดอ่ะไม่พูดอะไรเลย
ใช่
แล้วพอไป ไปถึงโรงพยาบาลหนูถามเขาคำแรกเลยว่าพี่หนูขอถามหน่อยทำไมพี่ถึงทำเข้าใจผิด เขาพูดคำเดียวว่าเข้าใจผิดแล้วก็ขอโทษเข้าใจผิดว่าทางนี้ไปไปว่าเขา
พี่ในมุมแฟนตอนเห็นแฟนได้รับบาดเจ็บรู้สึกยังไงบ้างคะ
แรกอะหนูก็ช็อกนะ แต่หนูก็พยายามที่แบบว่า จะไปผลักเขาออกอะ แต่พอหนูผลักเขาออกเขาก็ไม่ยอมออกนะพี่คือเขาเลือกที่จะตีต่อ ก็คือหนูบอกว่าอย่าทำเขาเขาเป็นผู้หญิงคือเขาก็ไม่ฟังอะ คือเอาง่ายๆนะก็คือช็อก ช็อกแล้วก็คือแบบ มันโหดเกินไปอะพี่ที่ผู้ชายตีผู้หญิงอะ
คือถ้าเราแบบไปชี้หน้าด่าเขาหรือไปเหยียบตีนเขาอะไรเงี้ยเออเรายังพอรู้ว่าเรามีความผิดนะแต่อะไร แต่อยู่ดีๆเอาเราไปทำแบบนี้มัน
เขาเป็นผู้ชายที่น่ากลัว
ทุกคนเขายังงงเลยว่าเออเกิดอะไรขึ้นคือแบบ คนที่ร้านเขายังบอกว่าพี่เขาเป็นคนดีมากเลยนะอะไรเงี้ยเขามาเขาก็มาเรียก แล้วเป็นเป็นครั้งแรกด้วยที่ไปร้านแบบนั้นอะ
พี่ค่อนข้างผวาเลยปะคะหลังจากนี้จะ
กลัวพี่
กล้าไปร้านแบบนี้อีกไหม
ไม่ไม่ไปเอาง่ายๆแล้วว่าไอ้ร้านก็ไม่กล้าไปใช่ไหม แล้วตอนนี้คือคนที่ทำอ่ะเขารู้บ้าน ว่าหนูอยู่ที่ไหนอันนี้ถามว่ากลัวไหมกลัวพี่
เอาง่ายๆว่าเหมือนแบบเขารู้ว่าเออเราอยู่ตรงนี้นะอะไรเงี้ย คือเขาจะจัดการเมื่อไหร่ก็ได้อะไรอย่างงี้หรือเปล่าอะไรเงี้ย
แล้วปกติพี่เลี้ยงครอบครัวนี่เลี้ยงแฟนเลี้ยงแม่ใช่ไหมคะ
ใช่พี่ก็คือขายของมาได้ก็เอามาแบบจุนเจือในครอบครัวพี่แล้วก็แบบมีแบ่งสัดส่วนไปจ่ายค่าของอะไรอย่างเงี้ยค่ารถแล้วก็หนี้สินอะไรอย่างเงี้ยที่ขายของก็เจอผลบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ย ถามว่า ท้อไหมก็ท้อนะพี่คนเราขายของแล้วมันก็ต้องท้อทุกคนแหละ
อืม
แต่ก็สู้อะแต่สภาพเป็นแบบนี้จะไปสู้แบบไหนอะ ขับรถยังขับไม่ได้อะพี่
เหมือนใจเรามันก็ท้อไปแล้ว
ใช่พี่
อืม แล้วความรู้สึกวินาทีที่หมอบอกว่าพี่จะตาไม่กลับมาร้อยเปอร์เซ็นต์นี่พี่เป็นยังไงบ้างคะใจตกเลยไหม
ตกเลยพี่คือบอกหมอว่าไม่ผ่าได้ไหม หมอบอกว่าไม่ผ่าก็ได้แต่ตาคุณก็ เสียมากเออคือมันไม่มีพื้นแบบพยุงตาหมอบอกว่าถ้าผ่าคุณก็ยังมีโอกาสก็เลย เลยคิดว่าถ้าถ้าผ่าไปแล้วแล้วเราไม่เหมือนเดิมแบบ ต้องมานอนแบบ ติดเตียงอะไรอย่างเงี้ย โหคิดสารพัดเลยคิด คิดจนแบบ ปวดหัวคิด บางทีเราก็อารมณ์เสียใส่เขาอย่างเงี้ยแบบ เออไม่ต้องมาดูไม่ต้องอะไรเงี้ยคือไปทำอย่างอื่นอะไรเงี้ย ถามว่าสงสารสงสารเขา เพราะเราไม่เคยเจอเหตุการณ์อย่างงี้ถ้าป่วยปกติแบบเป็นไข้เป็นอะไรเงี้ยเออคือมันโอเคพี่แต่อันนี้มาเจ็บแล้วแบบมันทำให้เราคิดเยอะ
ก็ในมุมที่เราเป็นหัวหน้าครอบครัวแล้วเคยดูแลคนอื่นได้พอมามีเหตุการณ์แบบนี้มันก็เลยทำให้เรา คิดหลายอย่างมาก
ใช่ ใช่พี่
ค่ะ เอ่อพี่อยากฝากอะไรอีกไหมคะ
ก็ อยากฝากให้แบบพวกที่แบบว่าไปเที่ยวแล้วชอบแบบหาเรื่องอะไรอย่างเงี้ยนะพี่อย่าไปทำเลยถ้าเราคิดว่าเรารับผิดชอบเขาไม่ได้ ถ้าไปทำแล้วแบบไม่มีความรับผิดชอบอย่าไปทำ
เราคิดยังไงที่แบบว่าแค่เราไปร้านเหล้าแล้วเราก็เสียงดังตามเพลงอยู่กับโต๊ะของเราแต่กลับต้องมาโดนทำร้ายด้วยความเข้าใจผิด
เข้าใจแหละคนกินเหล้าเมาอะเนาะมันมันก็ห้ามความคิดใครไม่ได้ แต่ควรจะมีสติให้มากกว่านี้ ควรจะแบบว่า เออให้ใครก็ได้ที่แบบเขา มีสติแบบไม่เมามากอะไรเงี้ยมาคุยมาถามก็ได้ไม่ใช่แบบนึกว่าอยากจะไปทำใครก็ทำอะไรอย่างเงี้ย คือมัน มันบอกไม่ถูกเลย นะ
พี่ พี่แฟนอยาก พูดอะไรอีกไหมคะ
ก็ อยากให้แบบว่าให้เขามา ดูแฟนบ้างก็ได้หรือแบบว่า ยังไงดีอะ เขาไม่ติดต่อไม่อะไรมาเลยอะพี่ แล้วเขาก็ เขาหายไปเลยเงี้ย แล้วคนที่แบบว่าต้องมารับทุกอย่างก็คือหนู
นี่แหละครับสถานที่อโคจรครับเห็นในคลิปใช่ไหมครับที่มันเกิดขึ้นมาเนี่ยพอส่างเมากันแล้วมาเจอกันที่โรงพยาบาลพูดเฉยเลยอ่ะอ้าวเจ็บสาหัสเหรอไม่รู้เลยนะเนี่ยโอ้โห เหตุการณ์ดังกล่าวนะครับเราจะเห็นได้ว่าเวลาประมาณตีหนึ่งครึ่งและเป็นช่วงเวลาที่ร้านอาหารใกล้จะเลิกและทุกคนกำลังเมากันอย่างได้ที่ด้วยความเมาเนี่ยแหละครับมันอาจจะเกิดเหตุไม่คาดฝันได้หลายอย่างเหตุการณ์เหล่านี้นะครับไม่ว่าจะเป็นกรณีว่าเรียกเด็ก พี อาร์ เรียกเด็กดิ้งมาแล้วไปตัดหน้ากันหรือพูดอะไรกันแล้วมันฟังไม่ได้ยินซึ่งถ้าดูในคลิปเนี่ยเสียงแบบตึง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 อย่างเงี้ยมันมันไม่รู้เรื่องหรอกว่าพูดว่าอะไรแต่อันนึงครับลากผู้หญิงไปถึงจะเป็นสาวทอมก็เถอะนะลากผู้หญิงไปต่อยเสร็จปุ๊บกระทืบซ้ำไปสองทีเข้าที่เบ้าตาตาหวิดบอดไอ้อย่างนี้ครับหมอเนี่ยนะเขาบอกว่าอุ้ยผ่าตัดขนาดนี้แล้วเนี่ยมันสาหัสอยู่แล้วแต่ร้อยเวรท่านก็ยังบอกว่าก็ยังบาดเจ็บเล็กน้อยคือเพราะว่ายังไม่ได้มาเอาใบรับรองแพทย์อย่างหนึ่งนะครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังครับคลิปแบบนี้นะครับมีให้เห็นกันบ่อยมีเหตุการณ์ขึ้นเรื่อยๆก็ไม่เข้าใจว่าในผับในบาร์เนี่ยทำไมมันซ่าแล้วมันต้องตีกันตลอดเลยทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับกรณีดังกล่าวครับเป็นความผิดฐานทำร้ายร่างกายเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายสาหัสตามประมวลกฎหมายอาญามาตราสองเก้าเจ็ดโทษจำคุกสูงถึงสิบปีปรับ สองแสน บาทจะเห็นได้ว่าข้อหาไม่ได้ข้อหาเบานะข้อหาไม่ได้ข้อหาเบาแต่คนก็ยังกระทำความผิดกันเรื่อยๆถามว่าเยียวยาเยียวยาได้แค่ไหนอย่างไรบ้างไปเที่ยวผับบาร์แล้วโดนกระทืบมาแบบนี้เราไม่ได้ผิดอะไรเลยเนี่ยอย่างแรกเลยนะครับค่ารักษาพยาบาล ต้องจ่ายอย่างที่สองนะครับทำงานไม่ได้ก็ต้องมารับผิดชอบเขาสมมติเขาเคยขายของได้วันละ ห้าพัน ต้องรักษาตัวสองเดือนสองเดือนนี้คูณห้าไป ห้าพัน ไปนี่ฮะเงินเริ่มเยอะแล้วถ้าเขาพิการคุณน่ะก็ต้องเลี้ยงเขาตลอดชีวิตเรียกค่ารักษากันเป็นหลักหลายล้านอีกทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมมักอาจจะพูดกวนตีนในโหนกระแสบ้างว่าไม่มีตังค์แล้วไปกระทืบเขาทำไมก็นี่แหละครับมึงไม่มีตังค์แล้วมึงทำเขาตาเกือบบอดเนี่ยทำไปทำไมเอาตามาแลกกันได้ก็คงแลกกันไปแล้วนะปรากฏมันทำไม่ได้ไงครับในเมืองไทยยังไงก็ตามนะครับฝากเตือนเอาไว้ครับไปเที่ยวที่ไหนนะระวังตีนลอยมาไม่รู้ตัวบางครั้งเราอาจจะไม่ได้ผิดอะไรแต่คนมันเมาอ่ะมันเกิดขึ้นได้ครับ